สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ มานำเสนออีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับ สายยางเรานะครับ สายน้ำเรานะครับ ถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับ ก็มีตะไคร่น้ำเกาะข้างในนะครับ เวลาเราเปิดนะครับ เอามาซักผ้าหรือ ล้างจานอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีตะไคร่น้ำติดออกมาด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมมีวิธีขจัดตะไคร่น้ำง่าย ๆนะครับ แล้วก็ได้ผลจริงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็หา นี่ครับเป็นสก๊อตไบรท์นะครับสำหรับล้างจานนะครับ จะ เอาแบบ ใหม่หรือที่เราใช้งานแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี กรรไกรนะครับ เอามาไว้ตัดนะครับ เพื่อที่ จะเอาไว้ สวมใส่เข้าไปในสายยางนี้นะครับ เรา ก็จะพันกลมๆแบบนี้ก็ได้ครับ หรือเอายาง วงเรานี่ครับรัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ วิธีทำนะครับ เราก็จะใช้สก๊อตไบรท์ที่เราทำ มวนๆเป็นวงกลมแล้วนะครับ ก็ยัดเข้า ในรูสายยางแบบนี้นะครับ ก็อย่าให้เขา ใหญ่จนเกินไปนะครับ จนเข้า รูแล้ว เวลาเราเปิดน้ำไป เขาจะไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราต่อสายนะครับ เราก็จะเปิดน้ำนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับตอนนี้น้ำนี่ครับ ขี้ตะไคร่น้ำหรืออะไรนะครับ ก็จะ ออกแล้วก็ถือว่าทำความสะอาด ในสายยางข้างในเราไปในตัวนะครับ แต่นี่คือไม่ค่อยออกเพราะว่า ข้างในมันไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับก็เห็นออกมาก็ทำความสะอาดออกมาด้วยเลยนะครับ ก็ตอนนี้สายยางเราก็สะอาดดีนะครับ สามารถนำมา ซักผ้าหรือล้างจานได้แบบสบายๆเลยนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูน้ำก็จะใสนะครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดแบบนี้ น้ำข้างในสายยางก็จะออกมาแบบขุ่นๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ